เฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
เอาล่ะสวัสดีครับเข้าสู่ช่องอาบัง So Z นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Map Creatures of Sonaria นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ตามภาพ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเวลูโดล่านะครับ มีเลือดอยู่ที่ สามพันหกร้อย damage สองร้อย speed ในการเดิน ยี่สิบสอง speed ในเวลาวิ่ง เจ็ดสิบหก แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่พันสองร้อย การเจริญเติบโต สามสิบสาม นะคะที่อยู่ tier สามนะคะเพื่อนๆ กดเข้าเกมกันเลย ว้าว มาดูที่เพศของมันเลยนะครับ นี่ครับเพศเมีย เพศเมียก็จะมีอะไรนี่ตรงหลัง เพศเมียก็จะมีนี่นะครับ ที่หลังเพศผู้ล่ะ เพศเมีย จะมีนี่เลยครับ ตรงหลังที่รังแสงนี่เพราะเพศผู้ก็จะมีหงอน อืม เพราะว่าเพศผู้เท่กว่า เพราะเพศเมียมันดูโล้นๆแต่ว่าถ้ามีทั้งสองอันน่ะผมว่ามันเท่แน่นอน <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเท่มากเลย งั้นก็กดไปเลยนะครับ ผมว่าไม่ต้องแต่งเฉดสีหรอกเพราะว่ามันเท่อยู่แล้ว กดเข้าเกมกันเลย ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูร่างตอนเด็กของมันครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย หลังคู้ๆเหมือนคนแก่ เนี่ยครับ จะมีหน้าตาแบบนี้เลย ตูดก็แบบนี้เลย มาดูเสียงร้องที่หนึ่งครับ เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สามนะครับ เสียงร้องที่สี่ เสียงร้องที่สี่เอาใหม่ มาดูท่าทางครับ ท่านั่ง จะจัดประมาณนี้นะครับ ท่านอน อืม แล้วก็ท่าขู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่าขู่ ตบพื้นนะครับ แล้วก็คำราม แล้วมาดูท่า นี้ครับ ท่ากลัวหรือท่าหมอบนั่นเอง โอ้ โคตรเท่ ที่ผมไม่ได้มาทำคลิปในคอมก็เพราะว่า ผมรู้วิธีอัดคลิปแล้วครับ แต่ว่า ยังไม่รู้วิธี แบบว่า ยังไม่รู้วิธี แบบว่าตัดต่อครับเพื่อนๆผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมจะย่อให้มันสั้นลงแต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำยังไง เพราะว่าผมก็ ไปพยายามค้นหามาแล้วนะครับ ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว แต่ว่า ผมว่ามันก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่ามันค่อนข้างที่จะทำยากนะ การเอฟตัดต่อ ผมผมรู้ F ตัดต่อ F หนึ่งครับ มันชื่อว่า เอฟ พี อาร์ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ฝากช่วยคอมเมนต์มาเลยนะครับ เพื่อนๆครับมาดูท่าวิ่งของมันนะครับ เป็นนารูโตะ นี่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 ท่าวิ่งนารูโตะ เท่มากเลยครับเพื่อนๆ ผมเห็นเว้ยกระโดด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 บินไม่ได้ โอ้เจ้าตัวนี้ยังบินไม่ได้ครับเพื่อนๆ มันก็วิ่งไว้ก่อน เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับลืมบอกไป เจ้าตัวนี้ก็ เจ้าเวเวลูโดล่านะครับ เวลูโดล่า เวลูโดล่า ยังบินไม่ได้ก่อนนะครับ <laughs> ดูปีกก็รู้แล้วยังบินไม่ได้ ยังดูเหมือนแมงกุดจีเลย นี่นี่ นี่ กัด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 ฉากบู๊มันมันครับเพื่อนๆตูมเดี๋ยวขอตัดไปตอนร่างสองเลยนะครับ อ๋อเพื่อนๆครับผมลืมบอกไปว่า มันจะมีการอัปเดตนะครับผมเห็นของฝรั่งมาแล้วนะครับมันจะมีการอัปเดตทั้ง map เลย map ทั้ง map เลยนะครับ ทั้ง map เดี๋ยวเพื่อนๆอีกไม่นานหรอกครับเพื่อนๆเขาก็จะมีการอัปเดต map นะครับมันก็จะมีหน้าตาที่สวยมากๆเลย ผมก็ไปเห็นมาจากของฝรั่งนะครับเขามาบอกว่า ผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่วันนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมรู้ก็คือ อีกไม่นานนะครับก็จะมีการอัปเดต map ใหม่มานะครับแต่ว่า มันก็มีแค่ map เดียวเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแค่เหมือนว่ามันเปลี่ยนไปแบบเปลี่ยนไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่ใช่เหมือนว่าเพิ่มต้นไม้มานิดหน่อยนี่คือว่าเปลี่ยนไปแบบ หน้าหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพื่อนๆคือสวยมากๆเลยผมไปดูมาแล้วอีกไม่นานก็เขาก็จะอัปเดต map แล้วนะครับ งั้นขอตัดไปตอนร่างสองเลยแล้วกัน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ร่างสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าตัว เวลูโดล่า บินได้ไหมนะครับถ้าถึงร่างสาม แต่ตอนนี้ผมยังรู้ว่ามันบินไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ผมยังรู้ว่าเจ้าตัวเวลูโดล่ายังบินไม่ได้แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะไปบินได้ตอนไหน ถ้าบินไม่ได้ก็จะน่าเศร้านิดหน่อยนะครับเพราะเป็นตัวนก ตัวเหมือนนกอ่ะแต่บินไม่ได้มันก็จะน่าเศร้า เพื่อนๆก็จะน่าเข้าใจนะครับ ว่ามันจะน่าเศร้าเพียงใดใดใด วันนี้ครับผมบินได้แล้วเวลูเดล่าบินได้แค่แป๊บเดียว เมื่อกี้ผมลืมใส่เพียงนารูโตะนะครับตอนที่ผมไปไล่ เจ้าตัวไหนสักตัวนึงผมก็จำไม่ได้ครับตุน ตุนตุนตุน ตุน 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 ตุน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  ตุ้ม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  ตุ้งตุ้งติงกับมันติงกับมันจิงกับมันชิงกับมันชิงชิงชุงติงตัง เจ้าตัวเมื่อกี้ก็คือเจ้าตัวจิบินะครับเพื่อนๆ พอแล้ว ตุ้ม ตุ้ม ตอนนี้ผมก็ขอตัดไปตอนร่างสามก่อนนะครับ เพื่อนครับตอนนี้ผมก็ร่างสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆร่างสามก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเอ๊ะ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  นี่ตอนแรกก็คือไอ้ตัวเล็กนี่ครับที่มันเดินอยู่นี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 ่ที่เดินต้มเตี้ยมอยู่ คนนี้แหละที่บินอยู่นะ คนนี้ก็คือผมเองนะครับเพื่อนๆผมเล่นสองเครื่อง อันนึงเอาไว้เก็บโทเค็นอันนึงเอาไว้เล่นเอาไว้เล่นถ่ายคลิป จัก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 อันนี้นะครับผมกด นะครับผมกดบิน หนึ่งสองสาม นี่เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมเองแต่ผมเล่นในคอม เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ